สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปูจะมาเปิดกล่อง The History of Whoo Set Bichup Essence เป็นเซต2ชิ้นนะคะ ข้างในมีอะไรบ้างกล่องสวยงามนะคะ ข้างในมีอะไรบ้างเรามาเปิดกล่องกันนะคะ เป็นคู่มือลำดับการใช้งานนะคะ แล้วก็ สินค้าตัวหลักนางเอกของเราเลยก็คือเป็นเซต Bichup Essence ตัวนี้ 50 มิลนะคะ 50 มิล ตัวนี้เป็นตัวเล็กแถมมาค่ะ กับในเซต นะคะแล้วก็จะเป็น Balancer นะคะ Line Radiant แล้วก็ Emulsion นะคะ อย่างละ 25 มิลนะคะตัวนี้มาพร้อม First Care Essence นะคะ First Care อีก 15 มิลค่ะ แล้วก็มีตัว Purifying Mask ตัวนี้เป็น Mask ผลัดเซลล์ผิวเหมือนกันนะคะ Mask แล้วก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ Tone Up Sunscreen ตัวนี้เป็นสินค้าออกใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นสินค้าออกใหม่นะคะ ตัวนี้จะทาแล้วช่วยให้ปรับผิวให้สว่างขึ้นมา1โทนนะคะ เป็น กันแดดตัวที่มีเนื้อ cream สีชมพู เป็นสีเหมือนลูกพีชนะคะ สีพีชนะคะ ตัวนี้เพิ่งออกมาใหม่ค่ะ เซตนี้นะคะ ราคาปกติแล้วนะคะ ราคาเคาน์เตอร์นะคะ จะอยู่ที่เซตละ 185,000 วอนนะคะ หรือถ้าเป็นเงินไทยแล้วก็จะประมาณ 5,550 บาท นะคะอันนี้ปุ้ยลองรีวิวดูแล้วก็ขายจริงด้วยค่ะ ไม่ได้ลองรีวิวอย่างเดียวนะคะ ขายจริงด้วยนะคะ มีสต็อกอยู่หลายเซตอยู่เหมือนกันค่ะนะคะ ก็จะเป็นราคา 3,990 บาทรวมส่งนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจก็แวะเข้ามาชมที่เพจได้นะคะแวะเข้ามาชมที่เพจ หรือว่าสั่งซื้อทาง Instagram ก็ได้ค่ะ หรือว่า LINE ก็ได้ปุ้ยให้ข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเป็นเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วจะมารีวิวเปิดกล่องตัวอื่นให้อีกค่ะ ขอบคุณค่ะ